ครม.เห็นชอบค่าจ้างขั้นต่ำ 400 บาทต่อวันใน 3 กลุ่มพื้นที่กรุงเทพมหานคร กิจการโรงแรม สถานบริการ เริ่ม 1 กรกฎาคมนี้ คณะรัฐมนตรีรับทราบประกาศคณะกรรมการค่าจ้าง เรื่องอัตราค่าจ้างขั้นต่ำฉบับที่ 14 ลงวันที่ 17 มิถุนายน 2568 เพื่อลงประกาศในราชกิจจานุเบกษาให้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 2568 เป็นต้นไป ตามที่กระทรวงแรงงานเสนอ โดยคณะกรรมการค่าจ้างชุดปัจจุบันได้พิจารณาทบทวนอัตราค่าจ้างขั้นต่ำปี 2568 และมีมติเห็นชอบกำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำใน 3 กลุ่ม ได้แก่ 1. ค่าจ้างในทุกพื้นที่กรุงเทพมหานคร 2. กิจการโรงแรมประเภท 2 3 และ 4 ทั่วประเทศ และ 3. กิจการสถานบริการตามกฎหมายว่าด้วยสถานบริการทั่วประเทศ เป็นอัตราวันละ 400 บาท เพื่อให้แรงงานมีขวัญและกำลังใจในการทำงาน มีรายได้เพิ่มขึ้น มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ส่งผลให้การทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น ผู้ประกอบการสามารถลดปัญหาขาดแคลนแรงงาน เนื่องจากค่าจ้างที่เพิ่มขึ้นจะจูงใจให้แรงงานเข้าสู่สถานประกอบกิจการมากขึ้น ทีมข่าว สวทกระบี่ สำนักประชาสัมพันธ์เขต 5 รายงาน